สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดู Grand Filano นะครับ ตัว ตัวเก่านะครับ เหมือนเดิมครับ ด็อกเตอร์ ปลั๊ก ตรวจสอบก็สีเขียวอ่อนนะครับ ให้ดึงออกแล้วก็ใช้สายจากด็อกเตอร์ นะครับ เสียบเข้าแทนนะครับ อยู่ข้างแบตเตอรี่เนี่ยยามาฮ่าส่วนมากนะครับ ใช่ส่วนมาก ทุกรุ่นแต่นอกจากรุ่นที่เป็น โอ บี ดี ทู นะครับ ก็ตามนี้นะครับ มันจะมีสายยามาฮ่าที่ อ่ะมีกันอยู่แล้วสำหรับคนที่ใช้ด็อกเตอร์อยู่แล้ว หรือใครที่ยัง ยังไม่มีด็อกเตอร์นะครับ ก็ก็ดูไว้นะครับเผื่อ เผื่อวันหน้าอาจจะหาไม่ใช้นะครับ ขั้ว สาย แดงดำ ก็ต่อเข้ากับขั้วแบตได้เลยนะครับ ใช้ไฟ จากแบตเตอรี่เลี้ยงตัวด็อกเตอร์นะครับ ทีนี้ผม ผมเข้าหน้าวิเคราะห์ระบบไว้แล้วนะครับ มาดู รหัสผิดปกติเลยนะครับ อันนี้หน้า หน้าใหม่นะครับ จะมีไฟค้างแล้วก็ มีโค้ดค้างหนึ่งอยู่ อยู่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าด็อกเตอร์ว่าโค้ดค้างกี่ตัวนะครับ อ่ามันจะมีรหัสที่ ติดค้างอยู่สองตัวนะครับ จะมีรหัสสิบห้า เก้าสิบหก ของ Yamaha จะจะขึ้นแบบนี้นะครับ จะขึ้นเป็นตัวเลข วนไปเรื่อยๆนะครับ สิบห้า เก้าสิบหก สิบห้า เก้าสิบหก มีอยู่สองตัวนะครับ หรือถ้ามีเยอะกว่านี้ก็จะจะขึ้นแล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราก็มา ดูในคู่มือนะครับว่ารหัสสิบห้ากับเก้าสิบหกคืออะไรนะครับ ต้องอาศัยคู่มือนะครับ เอาสิบห้าก่อนนะครับ สิบห้า ก็คือรหัส ไม่ได้รับสัญญาณจากเซ็นเซอร์ ตรวจจับ เรือนลิ้นเร่งนะครับ คือปัญหาอยู่ที่ ปลั๊ก ปลั๊กสกปรกหรือหลวมพวกนี้ครับ ก็ก็มีปัญหาได้นะครับ ก็คือตัวตรวจจับ องศาเรือนเร่งนั่นเองนะครับ รหัสสิบห้านะครับ อันนี้ผมทำการทำความสะอาดแล้ว มันก็ขึ้นได้เหมือนกันนะครับหลวม หลุด หรือสกปรกพวกนี้ครับ หรือตัวเซ็นเซอร์เองนะครับ มีปัญหา แต่ตัวนี้จะเป็นปลั๊กสกปรกนะครับ แล้วก็รหัสเก้าสิบหกก็คือ เห็นนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ตกลงทันทีหลังเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ หมายความว่าอย่างไร แรงดันแบตเตอรี่ตกลงทันทีหลังเปิดสวิตช์กุญแจ อ่า อันนี้ผมตีความหมายก็คือน่าจะ เป็นที่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อาจจะ ไฟไม่ ไฟไม่ดีหรือใช้งานมานานแล้วล่ะ อ่า ไฟ ไฟไม่เต็มที่ เอาง่ายๆนะครับ ไฟไม่เต็มที่ เปิดสวิตช์กุญแจมันก็จะมีไฟโหลด พวกไฟท้าย พวก เอ่อ ไฟหรี่ต่างๆติดขึ้นมา มันก็ไม่พอจ่าย ให้ตัวรถได้เต็มที่นะครับ แต่คันนี้ก็ขับได้นะครับ ขับได้ รหัส เก้าสิบหก แต่จะเป็นโค้ดที่ค้างไว้ นะครับ ทีนี้ อ่ะ เราจะมาทำการ ลบนะครับ ลบเลย พารามิเตอร์ดูรหัสผิดปกติปัจจุบันนะครับ มีสองนะครับ มีสองตัว ก็กดโอเค แล้วก็ นี่นะครับ ขึ้นสีเขียว อ่า แป้นนี้ขึ้นสีเขียวการทดสอบกำลังทำงาน ตัวนี้ก็คือ อ่า จบแล้วนะครับ จบแล้ว รีเซ็ตแล้ว ไม่มีอะไรละ เราจะมาดูว่ามันมีอะไรค้างอีกไหม อ่า ยังลบออกไหมประมาณนี้ครับ โดยการ วนไปอีกรอบครับ ยามาฮ่าจะต้องใช้การวน วนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า วนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะ มันจะช้านิดนึง นะครับ กดเลื่อนไปเรื่อยๆ หายไปละ ไม่มีอะไรละครับ ไม่มีครับ อ่า แสดงว่า โอเค เคลียร์เรียบร้อยนะครับ อ่ะ คลิปนี้สำหรับ Yamaha Grand Filano ตัวเก่า ก็จะประมาณนี้ครับ อ่า คลิปหน้าจะ หาคลิปดีๆมานำเสนอ ให้ทุกท่านได้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ